นี่ ตัวไล่ตัวนี้
มันกล้าแบบนี้
ฮะ
ปลาอะไรยัน
มา
นาน <laughs> โดนลงเรือเลย กี่ตัว
สองสองสามตัว
เนี่ยว่างเนี่ย
ประมาณสอง วางลงไม่ลงกันเลยที ลงอีกก่อน ลงไม่ได้เลย
มึงกาหยอกตึงขวาเลย <laughs> ทำเชียนลาว <laughs> ไม่ลง <laughs> ไอ้อัพ <laughs> อ่าใช่อ่ะ เดี๋ยวถ้าราก ไม่มีเลยตรงนี้ เดี๋ยวก่อนเขียนว่ากีจับปลา <laughs> แล้วคนเล่เป็นลานเนี่ย อารุณ กีจับปลาโคกอุตะเปาวานั้น
ไปเลย
ตอนแรกก็ไปเรือนะเดี๋ยวนะ อ่าพิษลาวะ ต่างดี ตัวหลังต่างนี้เหรอ เออตัวตั้มมาพายมันกว้างกว้างก็ตาตัวตั้มเบนเหมือนกว้างกว้างมันดู เออฮะตัว ถึงป้ายไปหน้าตานู่นอ่ะ
ตอนไหนกาวะ
ป้าย ป้ายมานี้
กลางนี้ไม่ใช่เหรอ
เออตาเนียนต้อยหลังตานวลไปนา นานนานมีมวนกัน ตัวตัวหัวปากกาเราดีวะ อืมจนกง ไปตะนู่นมาตา ไปเนยนะ เคเล่นน้ำครับพี่น้องครับ
ป้าผมเรียนป้าเรือวะ อะไรอ่ะ
ไม่เปล่า เป็นไม่ใช่ในวิ่งเดียว
ก็เลยรวยกว่า
โดดวังเลยแต่เดี๋ยวนี้ ในในมันหยกอยู่วันหนึ่งเดียวไม่ได้สิ มันครับ
ตักร้านของเราเลย โอ้
ในตัวหนึ่งเลยอะ
ร้านเรามาอยู่นี่นะ